เกี่ยวกับทราบครับว่าข้อที่ร้องเรื่องการตรวจสอบก็คือหนึ่งการดูบัตร ของ จากสถานบันเทิง ว่าตรวจสอบบัตรอย่างไรถึงปล่อยให้เด็กเข้าไปได้ สาววัยสิบเจ็ดกับเพื่อนๆมีบัตรประชาชนประชาชนหรือเปล่า เนื่องจากสถานบันเทิงปฏิบัติตามกฎหมายที่ ต้อง ปิดไม่เกินตีสองหรือเปล่าเพราะตอนนั้นนี่ก็ห่วงเวลามันก็ลุกลามบานปลาย
ยื่นหนังสือนิดนึงครับคุณน้องครับ
สวัสดีคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมผ่านทาง Facebook แล้วก็ YouTube ของ พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก นะคะ
สวัสดีค่ะคุณน้อง
ตามขั้นตอน
ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องผมยื่นผ่านระบบตรงนี้เลย
นี่เป็นความเคลื่อนไหวที่สืบเนื่องมาจากกรณีที่มี
ไม่ต้องรอ ไม่รอเพราะท่านชาดาก็พวกกัน
เยาวชนหญิงอายุ สิบเจ็ดปี เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับคุณสมรักคำสิงห์นะคะนักมวยโอลิมปิก
ได้ได้ถ้าถ้าถ้าเขามาลงรับก็ได้ รอก็ได้ครับ
รอได้ไหมคะ
ได้ได้ครับได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญนั่งรอ
เผื่อที่น้องน้องเผื่อที่น้องผู้สื่อข่าวเขาจะได้ภาพด้วย
อ๋อได้ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอกสาร
อันนี้ตัวตัวสำเนากลับบ้านผม
นี่ก็เป็น คุณสนธิญาสวัสดีนะคะ
ครับลงรับก่อนนี่ตัวจริงนี่ตัวสำเนา
ที่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่นั่งรอก่อน
ต้องบอกว่าเป็นนักนักร้องชื่อดัง
ได้ครับ
นักร้องเรียนนะคะ
ตรงนี้ใช่ไหม
มายื่นหนังสือถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
สวัสดีครับท่าน
มาที่กลุ่มงานร้องทุกข์นะคะของกระทรวงมหาดไทย
ประเด็นของคุณสมรักของน้องสิบเจ็ดปีแล้วก็ของสถานบันเทิง ซึ่งซึ่งซึ่งจะมีสามส่วนผสมกันไป
ค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญนั่งรอสักครู่นะคะเดี๋ยวหนูประสานทางท่านสมเจตก่อนว่าพอดีท่านประชุมอยู่ที่ปปค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูประสาน
ขอโทษด้วยครับเมื่อกี้ รถติดหน้าดู วิ่งมาทางนู้น
เดี๋ยวสั่งก่อนได้ไหมคะ
ไปสัมภาษณ์สอนตรงนู้น ข้างนอกหรือว่าตรงนี้หรือข้างใน
ข้างข้างหน้าห้องก็ได้ค่ะ
งานหน้าห้องก็ได้ใกล้ตรงนี้
ตรงไหน
อ๋อมีห้องเตรียมไว้ อ๋อได้ครับจะเตรียม ได้ครับอันนี้ผมผมขอสัมภาษณ์ก่อนนะ ให้น้องเขาก่อนเขาก็มานาน เดี๋ยวเดี๋ยวท่านท่านมาแล้วก็ได้ ห้องนี้ไหม
ตรงนี้ ตรงนี้ได้
เนี่ยห้องนี้นะ ห้องนี้มั้ย เพราะตรงนั้นเดี๋ยวจะติดในหลวงไปนี่นี่ครับเอาโอเคในนี้ก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องประชุมเดี๋ยวกำลังเดินทางมา
ได้ครับได้ วันนี้นึกว่าไม่มีใครแล้วจะไปทำข่าว อะไรนะ ที่โดนหกโดนหกปี น่าจะไม่ได้ประกันนะ ผมว่า <laughs> เพราะผมดู ที่ที่ผ่านผ่านมา พร้อมไหมครับคุณน้อง ครับ ขออนุญาตนะครับวันนี้จะมาเรื่อง สังคมทั่วไปก็คือเรื่องของ กรณีของ น้องอายุสิบเจ็ด กับคุณสมรักคำสิงห์ แล้วก็สถานบันเทิง จะว่าผมหิวแสงวันนี้ผมก็ขออนุญาตหิวแสงนะครับ เพราะว่า สิ่งที่เกิดขึ้น ผมได้ติดตามอยู่มาตั้งแต่วันแรก และได้ติดตามข่าว มาทั้งสองวันที่ผ่านมา ในฐานะที่คุณสมรักคำสิงห์ เป็นอดีต นักชกเหรียญทองโอลิมปิก ทำชื่อเสียงทำให้คนไทย มีความสุข มาหลายครั้ง ส่วนชีวิตประจำตัวจะเป็นอย่างไรผมไม่ทราบ แต่ในคดีนี้ผมขออนุญาตกราบเรียนโดยเบื้องต้นอีกครั้งหนึ่งว่าในคดีนี้นั้น คุณสมรักผิดตามประมวลกฎหมายอาญา อยู่แล้ว แต่ที่ที่กระผมจะขออนุญาตกราบเรียนเพิ่มเติมก็คือว่า สมมุติ มีคนร้ายเข้าไปในบ้าน แล้วเจ้าของบ้านยิง คนร้ายนั้นเสียชีวิต แน่นอนครับโดนคดีอาญา ติดคุก แต่กระบวนการพิจารณาของศาล ก็จะวินิจฉัยว่า กรณีการยิงคนตายนั้น ด้วยเหตุอันสุดวิสัย จำเป็นหรือป้องกันตัว อาจจะหลุดศาลยกคำร้องนั้นก็ได้ เช่นเช่นเดียวกับคดีของ น้องสิบเจ็ดปีกับ คุณสมรักคำสิงห์ คดีตอนนี้ผิดจริงแต่ถ้าองค์ประกอบหลายๆอย่าง และนำไปสู่การพิจารณาวินิจฉัยแห่งศาล คดีนี้ก็อาจจะไม่ผิดหรือผิดก็สุดแต่ศาลจะเป็นผู้พิจารณาและวินิจฉัย และถ้าถามว่าขณะนี้กระบวนการถึงขั้นไหน เท่าที่ผมตรวจสอบสภ.เมืองขอนแก่นก็ยังไม่ได้เรียกคุณสมรักไปสอบนะครับและในขณะเดียวกันก็ยังไม่ได้สอบ น้องอายุสิบเจ็ดปี ที่เป็นผู้ไปแจ้งความ เพราะฉะนั้นกระบวนการของขณะนี้จึงเป็นกระบวนการแค่เริ่มต้น มีผู้ไปแจ้ง แต่น้องสิบเจ็ดปีสิบเจ็ดปีนั้นตามกระบวนการแห่งกฎหมายจะต้องได้รับสหวิชาชีพและอาจจะมี ผู้ปกครองคนใดคนหนึ่งเข้าไปอยู่ในกระบวนการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ด้วย ผมแยกออกเป็นสามประเด็นสำคัญสำคัญนะครับ ประเด็นที่หนึ่งในกรณีของคุณสมรักคำสิงห์ ผมกราบเรียนอีกครั้งว่าผิดแน่นอนชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามกระบวนการกฎหมาย ที่เด็กอายุไม่เกินสิบแปดปี พาไปกระทำการอนาจารหรืออย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ที่ผมกราบเรียนอีกครั้งหนึ่งว่าจะผิดหรือไม่ผิดหรือศาลจะเป็นผู้พิจารณาวินิจฉัยซึ่งผมไม่อาจล่วงล้ำด้านได้ผมยกตัวอย่างกรณีการยิงคนตายเมื่อกี้ ประเด็นที่สอง คุณสมรัก ไม่ได้ตั้งใจ ว่าจะไปกระทำอย่างนั้นที่ขอนแก่น เป็นการเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า ไปพบกันใน สถานบันเทิง และในสถานบันเทิงนั้นก็มีหลายคนที่ไปร่วม ถ่ายรูปกับคุณสมรักคำสิงห์ แต่น้องสิบเจ็ดปีเมื่อไปถ่ายรูปกับคุณสมรักคำสิงห์แล้วก็นั่งอยู่ตรงนั้นจนกระทั่งบาร์เลิกจนกระทั่งสถานบันเทิงเลิก แล้วจากภาพและวิดีโอก็ไม่มีการบังคับขู่เข็นใช้อาวุธใดๆเพื่อที่จะนำไปสู่ การนำน้องผู้เสียหายคนนั้นไปสถานที่ และผมเชื่อมั่นว่าในขณะนั้น อาจจะมีการดื่มสุรา และสภาพร่างกายของแต่ละบุคคลอยู่อย่างไรนั้น จะต้องเป็นผู้พิจารณาและวินิจฉัยตรงนั้นเจ้าหน้าที่จะต้องตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง แต่คุณสมรักก็ได้พาน้องคนนั้นไปที่โรงแรม และผมดูระยะเวลาที่ขึ้นไปบนห้อง กับเวลาที่น้องคนนั้นลงจากห้อง ใช้เวลาประมาณสามสิบกว่านาทีถึงประมาณสามสิบห้าถึงสี่สิบนาที ก็ลงจากห้อง สิ่งที่ผมตั้งข้อสังเกตก็คือว่า รูปที่น้องอายุสิบเจ็ดปีถ่ายนั้นคุณสมรักนอนหลับ นั่นหมายรวมอยู่ว่าในสามสิบห้านาทีที่อยู่บนห้องนั้น คุณสมรักหลับช่วงไหน แล้วน้องได้ส่งข้อความไปให้เพื่อนช่วยนั้นประเด็นไหนอย่างไรแต่ผมกราบเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าคุณสมรักผิด แต่จะผิดประเด็นไหนอย่างไรนั้นอยู่ที่เจ้าหน้าที่จะต้องดำเนินการและการจะตัดสินอย่างไรก็ตามอยู่ที่อำนาจของศาลจะโปรดพิจารณาและวินิจฉัยตามกระบวนการกฎหมายนั้นๆนี่คือกรณีของคุณสมรัก กรณีของน้องอายุสิบเจ็ดปีผมฝากไปถึงผู้ปกครอง ฝากไปถึงผู้เกี่ยวข้องด้วยว่า เพราะผมเห็นการให้ข้อมูลไม่ว่าพ่อเลี้ยงไม่ว่าตาไม่ว่าใครก็ตามคนใดคนหนึ่งไม่ว่าเพื่อนของน้องสิบเจ็ดปีก็ตาม ให้ข้อมูลที่ไม่ตรงกัน กฎหมายอาญามาตราหนึ่งสามเจ็ด การให้ข้อมูลที่ไม่ตรง กับความเป็นจริงหรือข้อมูลที่เป็นเท็จต่อพนักงาน มีความผิดทั้ง โดนจำคุกและปรับ เพราะฉะนั้นข้อมูลของน้องสิบเจ็ดปีไม่ว่าคนที่อยู่รอบข้างไม่ว่าคุณพ่อพ่อเลี้ยงเองไม่ว่าคุณตาหรือใครก็ตามหรือเพื่อนก็ตามข้อมูลขนาดนี้ไม่ตรงกัน ต้องระมัดระวัง และผมเองไม่อยากพูดอะไรมากมายเกี่ยวกับตัวน้องสิบเจ็ดปีเพราะเขาจะต้องเป็นอนาคตของประเทศชาติ แต่ พฤติกรรมหลายๆอย่างให้เป็น ให้เป็นตัวอย่างกับ เยาวชนรุ่นหลังต่อไป ผมมีลูกสาว ที่เดินตามหลังผมคือลูกสาว และผ่านในช่วงเวลาเหล่านั้นมาแล้ว เพราะฉะนั้นผมรู้ว่าสถานการณ์และเวลาช่วงนั้น จะทำอย่างไรกับ เยาวชนอายุระหว่างมหนึ่งมสองมสามมสี่มห้า อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องประคับประคอง เพราะเด็ก จะมีปัญหามากที่สุดคือเด็กผู้หญิงนะครับมีปัญหามากที่สุดในช่วงมสองมสามมสี่มห้ามหก เมื่อเขาขึ้นไปสู่ระดับมหาลัยเขาก็จะเป็น บุคคลอีกคนหนึ่งที่มีความคิด มีสารพัดมีความยั้งคิดอะไรพวกนั้นมากขึ้นไปด้วยนี่คือในประเด็นของน้องซึ่งผมไม่อยากแตะอะไรมาก ประเด็นที่สามในเรื่องของสถานบันเทิง ถ้าเราเห็นก็จะรู้ว่าสถานบันเทิงเขามีระเบียบระบบของเขาในการตรวจสอบผู้ที่จะเข้าไปในสถานบันเทิงค่อนข้างจะละเอียด แต่ละเอียดขนาดไหนผมดูทำวิดีโอเท่านั้นเองและหลายๆท่านที่พูดขนาดนี้ก็เป็นวิดีโอเท่านั้นเอง ส่วนจะจริงเท็จหรือไม่อย่างไร เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ในฐานะ ผมอยู่ที่กระทรวงมหาดไทย บุคคลที่เป็นคนไทยไม่ว่าเชื้อชาติไทยสัญชาติไทย จำเป็นจะต้องพกบัตรประชาชนไปทุกสถานที่นะครับ ถ้าคุณไม่พกบัตรประชาชนนั้นผิดกฎหมาย เพราะฉะนั้นคนไทยจะมีบัตรสำคัญอยู่สามส่วน หนึ่งบัตรประชาชนสองใบขับขี่ สามก็คือ เอ ที เอ็ม เพราะฉะนั้นการจะไปมีบางส่วนบอกว่าจะไปเอาผิดกับสถานบันเทิงผมก็บอกว่า มันเป็นการโหดร้ายกับเขาหรือไม่เพราะการลงทุนของเขา สิบ ยี่สิบหรือสามสิบล้าน และเขาได้ปฏิบัติ ส่วนน้องสิบเจ็ดและพรรคพวกของเขาสี่คนนั้น จะใช้บัตรที่ไม่ตรงกับข้อมูลความเป็นจริง หรือจะใช้บัตรที่ต่ำกว่าอายุจริงหรืออะไรพวกนั้นก็ตามนะครับเพื่อ ที่สูงกว่าอายุจริงเพื่อจะเข้าสู่สถานบันเทิงนั้นก็เป็นหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจหรือเจ้าที่เกี่ยวข้องต้องตรวจสอบและกวดขันดูแลอีกครั้งหนึ่ง ผมไม่เห็นด้วยการที่จะต้องไปปิดสถานบันเทิงตรงนั้นด้วยเหตุผลตรงนี้ ผมขออนุญาตกราบเรียนด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลว่าจนถึงวันนี้ขณะนี้นั้นผมไม่เคยรู้จักคุณสมรักเป็นการส่วนตัว ผมไม่เคยรู้จักน้องอายุสิบเจ็ดเป็นการส่วนตัวผมไม่เคยรู้จักสถานบันเทิงตรงนั้นและผมไม่เคยไปขอนแก่นในรอบสิบห้าปีที่ผ่านมา แต่ผมเห็นว่า ตรงนี้กระบวนการตรงนี้ทั้งสามส่วนไม่ว่าคุณสมรักไม่ว่าน้องสิบเจ็ดปีและไม่ว่าสถานบันเทิง ผมมาร้องมหาดไทยเพื่อให้ตรวจสอบเป็นธรรมแก่ทุกฝ่าย เพื่อที่จะได้เป็นตัวอย่างหรือเป็นเยี่ยงอย่างต่อไปในอนาคต คุณสมรักก็เป็นอดีตฮีโร่ของประเทศไทยน้องเขาสิบเจ็ดปีก็เป็นอนาคตของประเทศชาติสถานบันเทิงก็เป็นที่ทำกินของหลายๆคน ผมจึงอยากให้ความเป็นธรรม แก่ทุกฝ่ายมากกว่าที่จะไปเล็งเอาส่วนใดส่วนหนึ่ง ผู้ใดผู้หนึ่งเป็นสำคัญผมจึงมายื่นเพื่อให้กระทรวงมหาดไทย ได้พิจารณาอย่างรอบคอบในทุกๆฝ่ายในวันนี้ครับ
เมื่อสักครู่นี้คุณสนธิญาบอกว่า กรณีที่คุณสมรัก ชักชวนหรือว่าไปที่โรงแรมกับน้องวัยวัยสิบเจ็ดปีตรงนี้ค่ะสุดท้ายแล้วมันอาจจะต้องอยู่ที่ศาลตัดสินว่า
เป็นเป็นอย่างนี้ครับคุณน้องขอขอประทานโทษนะ
ค่ะ
กรณีเด็กอายุสิบเจ็ดปีไม่เกินสิบแปดปี ไม่ว่าเด็กจะไปด้วยความสมัครใจหรือไปด้วยถูกบังคับ บุคคลที่ชวนไปด้วยหรือไปนั่นก็ตามทำอะไรก็ตามผิดโดยไม่มีข้อยกเว้นใดๆแต่ที่ผมกราบเรียนนะครับว่าผิดหรือไม่ผิดศาลจะวินิจณาวินิจฉัยประเด็นหนึ่งประเด็นใดนั้นก็มีองค์ประกอบอีกมากมาย เหมือนที่ผมกราบเรียนนะครับว่ามีคนร้ายเข้าไปในบ้านเราเรายิงคนร้ายตาย แน่นอนนะเรามีโทษจำคุกอยู่แล้วถึงขนาดตัดสินประหารชีวิตแต่ถ้ามีเหตุจำเป็นว่าคนร้ายเข้ามาเขามีอาวุธเขาจะยิงเราก็จ้องจะยิงเราหรืออะไรพวกนั้นศาลก็อาจจะพิจารณาวินิจฉัยให้หลุดก็ได้ซึ่งคดีนี้ก็จะเป็นอย่างนั้นอยู่ที่เอกสารประกอบของแต่ละฝ่ายเพื่อไปต่อสู้กันในชั้นศาล
ตอนนั้นนี้ก็มีทนายหรือว่านักกฎหมายหลายคนออกมาวิเคราะห์ว่ากรณีนี้มันมันมันน่าจะหลุดยากตัวคุณสนธิญามองยังไง
ผมผมผมก็มองเหมือนเดิมว่ากรณีฆ่าคนตาย ก็ยังสามารถหลุดได้ถ้าเหตุผลองค์ประกอบและศาลเห็นว่า สิ่งที่เขานำมาประกอบในการอธิบายที่ถูกคำฟ้องนั้นเห็นด้วยและศาลวินาวินิจฉัยแล้วว่าไม่ผิดก็สามารถยกคำฟ้องนั้นได้ส่วนกรณีของคุณสมรัก ผมผมมองในประเด็นนี้นะครับหนึ่ง เหตุเกิดตีสาม เกือบตีสี่ แล้วนั่งอยู่กันในสถานบันเทิงอ่ะ ตั้งแต่กี่ทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่ม เมาไหมฮะ กิน เหล้าหรือยาเสพติดเข้าไปเมาไหม สติตอนนั้นประมาณไหน เพราะฉะนั้นตัวแปรสำคัญหลายๆส่วนผมมองว่าตรงนั้น จะมีตัวแปรอยู่มาก อาจจะเป็นประโยชน์แก่ฝ่ายน้องสิบเจ็ดปี หรือเป็นประโยชน์แก่ฝ่ายของคุณสมรักคำสิงห์ ก็แล้วแต่ สุดแต่จะพิจารณาแต่วันนี้คุณสมรักผิดแน่ คือผิดอยู่แล้ว
การการที่คุณสมรักเนี่ยเคยพูดว่าเหมือนถามอายุกันตั้งแต่อยู่ในสถานบันเทิงอะค่ะแล้วน้องบอกว่าสิบเจ็ดปีแต่คุณสมรักไม่เชื่อเนี่ยมันจะทำให้มันลำบากในการต่อสู้
มันเหตุผลไม่เชื่อได้เพราะว่าคนเรามันมีสองอย่าง ผมเข้าใจว่าคุณสมรักมองสองอย่างหนึ่งก็คือคุณสมรักบอกว่าไม่เชื่อสิบเจ็ดปีเพราะอะไรเพราะ สถานบันเทิงตรงนั้นเขาไม่ให้คนอายุต่ำกว่าสิบแปดปีเข้าไป ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองถ้าดูสภาพร่างกายสรีระของบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่อยู่ตรงข้ามเราก็อาจจะไม่เชื่อก็ได้ เคยเห็นไหมครับคนอายุหกสิบเจ็ด หกสิบแปดแต่เรามองว่าคนอายุห้าสิบก็ยังมีเลย ซึ่งไม่จำเป็นต้องอยู่ในสถานบันเทิงนะ แต่ถ้าอยู่ในสถานบันเทิงแสงไฟสารพัดมันไม่มันไม่สมบูรณ์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมันก็ทำให้สามารถเข้าใจผิดหรือเจตนาผิดตรงนั้นได้ อันนั้นเป็นความคิดประกอบกับการเมาอะไรก็ตามก็อาจจะตีความหมายตรงนั้นผิดไปก็ได้ และเชื่อมั่นไปอย่างนั้นว่าผิดผิด ท่าน รู้สึกท่านจะมาแล้ว ก็เลยขออนุญาตกราบเรียนในเบื้องต้นว่าผมผมไม่ได้มาบอกว่าคุณสมรักไม่ผิดนะและผมไม่ได้มาบอกว่าน้องสิบเจ็ดผิดนะ และผมไม่ได้บอกว่าร้านสถานบันเทิงผิดนะแต่ผมบอกว่าให้ทั้งสามหน่วยงานเนี้ยสามส่วนเนี้ย ให้ได้รับความเป็นธรรมด้วยกันทุกฝ่าย คุณสมรักก็เคยเป็นอดีต เหรียญทองโอลิมปิกที่ทำชื่อเสียงและทำความสุขให้กับประชาชนคนไทยน้องสิบเจ็ดปีก็เป็นอนาคตของประเทศสถานบันเทิงเขาก็ลงทุน ผมก็มาร้องแค่ตรงนี้ เพื่อให้ความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่ายก็เท่านั้นเอง นะครับส่วนจะเจาะจงลึกลงไปในเรื่องประเด็นของน้องผมไม่ขออนุญาตเพราะว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคลและน้องเองเขาก็บอบช้ำพอสมควร คุณสมรักเองก็บอบช้ำคือ สถานการณ์การไหนทุกฝ่ายบอบช้ำกันหมดก็ผมมองว่าไม่สมควรที่จะนำไปขยายมากอะไรยิ่งขึ้นแต่การมาร้องตรงนี้ก็คือร้องเพื่อความเป็นธรรมเท่านั้นเองว่า ในหลายภาคส่วนและให้ระวังในกรณีที่ผมบอกว่าการนำเสนอข้อมูลนั้นและไปนำเสนอต่อข้อมูล หนึ่งสามเจ็ด การนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าไปสู่พนักงานหรืออะไรก็ตามจะมีความผิดตามกระบวนการกฎหมายเอง ก็ให้พึงระมัดระวัง ด้วยเหตุผลจึงมาวันนี้ยื่นหนังสือ
หลังจากนี้จะไปร้องหน่วยงานอื่นๆเกี่ยวกับ
ไม่ได้ลองครับไม่ไม่ได้พิจารณาหน่วยงานอื่นเพราะว่าผมมองว่ากระทรวงมหาดไทยเป็นผู้ดูแลอยู่แล้ว ท่านท่านดูแลเรื่องนี้อยู่แล้ว ก็ก็น่าจะและผมมองการให้สัมภาษณ์ของท่านอนุทินหรือท่าน ชาดาชัยเศรษฐ์ท่านชาดาชัยเศรษฐ์นี่ เคยผมเคยเป็นรองโฆษกพรรคชาติไทย คุณชาดาชัยเศรษฐ์ก็เคยอยู่ที่นั่น ก็รู้จักกันดีผมก็ไม่อยากรบกวนท่านเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เป็นเรื่องหลักของของมหาดไทยจะเป็นเรื่องทั่วไปก็มายื่นหนังสือเพื่อตามขั้นตอนและแสดงความคิดเห็นพอประมาณเท่านั้นเอง ครับเชิญครับท่านครับขออนุญาต เชิญครับท่านตรงนี้ครับ ครับครับ ครับ อันนี้ของของใครเอ่ย สวัสดีครับท่านครับ อันนี้หนังสือ ผมเรื่องกรณีของ คุณสมรักอะไรพวกนี้ครับผมเพียงแค่ยื่นเพื่อ เอ่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ครับ
ไม่ว่าคุณ
สมรัก
คุณสมรักในแกก็เป็นอดีต
แล้วก็ อ่าอ่าครับใช่ใช่
ทำความสุขให้คนไทยเยอะ น้องก็เป็นอนาคตของประเทศ
ประเทศครับ
แล้วกรณีของสถานบันเทิงเขาก็ลงทุนไปเยอะ
ครับ
ก็ก็ผมเข้าใจว่าท่านรัฐมนตรี ท่าน อนุทินท่านท่านที่ปรึกษาเองหรือท่านรัฐมนตรีชาดาก็คงเข้าใจประเด็นนี้
เข้าใจครับเข้าใจ
จึงมายื่นเรื่องเพื่อเพื่อท่านโปรดพิจารณาวินิจฉัยเพื่อความเป็น